ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลายและแฟนๆทั้งหลายครับพี่น้องพ่อแม่ทั้งหลายครับ มื้อนี้วันที่ <coughs> ยี่สิบเก้าผมได้เดินทางมาฮอดวัดสระแก้วมณีบ้านผักตบ <coughs> เป็นวัดของเจ้ารองเจ้าคณะอำเภออยู่นี่ครับ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาหลายเนาะครับพี่น้อง มี เรียกว่าท้าวเวสสุวรรณ ก็มีแม่แม่นาง เทวีก็มีนะครับ มีมากมากมายนะครับ
ไทยเอาอันนี้
ของ ของดีของเพิ่นมีมากมายเนาะครับ อยู่ในนี้ หลายอีหลี โบสถ์ใหญ่เป็นโบสถ์แก้ว กำแพงก็ งามเนาะครับเนาะ เพิ่นเอิ้นว่า ประตูซุ้มก็งาม นักท่องเที่ยวเข้ามานี่หลายหลายเด้อครับพี่น้อง เป็นวัดที่ตั้งอยู่แต่ว่าสร้างได้สวยงามอีหลีเนาะครับ <coughs> วัดสระแก้วมณี บ้านผักตบตำบลผักตบ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเรื่องแหล่งวัฒนธรรม เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของบ้านผักตบนะครับ มาแต่โดนนะครับ มีของดีอยู่นี่มากมาย มีท้าวอิหยัง เพิ่นเอิ้นว่า สีโหนะครับเนาะนี่เนาะ ท้าวสีโหตัวนี้ องค์พระพิฆเนศ องค์พระพิฆเนศ นะครับ แล้วก็ มีมี ท้าวมหาพรหมนะครับ ท้าวมหาพรหม ทางที่พญานาค นะครับทางที่พญานาคล้อมรอบ องค์พญานาค มีฮอดพระราหูเด้ครับพี่น้องเห็นบ่นี่พระราหู พระราหูเฮ็ดไว้อ้อมรถ มันคือพระราหู ทางด้านข้าง เฉพาะด้านข้างนะครับ
ค่อยๆเดินนะครับ
อืม
ระวังลื่นนะครับ
ครับ ครับบ่ลื่นดอกครับ นี่ข้างหน้านี่เป็น พญานาคแล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ องค์ใหญ่ๆคือ ปู่เวสสุวรรณเรายืน แต่งงานอยู่ คน ลงมาทางพีอีก สิงโตใหญ่เลยพี่น้อง สิงโตใหญ่ สิงโตเหยียบโลกแหละครับพี่น้อง สิงโตเหยียบโลกอันนี้ทางหน้าทางเหยียบขึ้นได้ครับงามทางนี้ทางหน้าหยุดย่อยกันนะ นี่พี่น้องฟังทางนี้งาม เป็นรูปแก้ว เงาวับวับนี่ ครับ ว่า นี่ในรูปพระรำพิธีต่างๆ พระรำพิธีเพิ่นก็งามเนาะครับพระรำพิธี สวยงามพระรำพิธีเพิ่นหม้องพักหม้องพักแขกเว้าง่ายๆนะครับที่พักแขก ลงมาทางนี้มีระฆังใหญ่ มีหนองน้ำปล่อยเต่า ปล่อยปลา สระเกะสระมณีนะครับทางนี้เอิ้นว่าสระมณี
หนูไปยืนตรงริมนู้นก็ได้ จะได้เห็น
ตัวนี้เอิ้นสระมณีครับเป็นสิเป็นบ่อน้ำเก่าสีเขียวศักดิ์สิทธิ์บ่ เป็นบ่อน้ำสีเขียวศักดิ์สิทธิ์
มีจุดตรงอื่นแล้วนะ
นี่เพิ่นว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
นี่เหรอ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ วัดสระแก้วมณี ผู้บ่สังเกตสิบ่เห็นเลยครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่
เอาอย่าง ไปแช่ลูกแก้วที่เราได้มา
ขวดเขาก็มี เดี๋ยวถุงมันจะไปแตก
ทุกคนแช่หมดแล้ว
ลูกแก้วยัดลงในขวดเลย
นี่เพิ่นเอิ้นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ มีคนลงไปเอาหลายเดะ เขาเจ้าลงไปเอาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพิ่นมาให้เอาน้ำไปอาบ แล้วก็อธิษฐานเอา <coughs> อยู่ดีมีแรงว่าซั่นเพิ่นว่า <coughs> เพิ่นเอิ้นสระแก้วมณีครับ ทางนี้เป็นองค์ปู่ต้นต้นโพธิ์ใหญ่ ครับทางนี้ครับ องค์ปู่ต้นโพธิ์ใหญ่ แล้วก็มาขอพรหม้องนี้ครับเขาเจ้ากำลังขอพรเห็นบ่ หม้องนี้เป็นสถานที่ขอพร ต้นโพธิ์ใหญ่ มาขอพร ขอพรเป็นประตู <coughs> หอของเพิ่นนะ <coughs> หอเจ้าปู่ เจ้าปู่โคตรเพิ่นว่า ขอพรปู่โคตรเพิ่นว่านี่แตะโดนคำว่าปู่โคตรนะครับเนาะเพิ่นก็สิเกิดแต่โดนตั่วคำว่าปู่โคตร หอปู่โคตรนะครับนี่คือหอปู่โคตร เป็น ปู่เก่าปู่แก่คู่บ้านคู่เมืองของบ้านผักตบนะครับ ผู้ใดอยากได้อิหยังให้มาขอนี่เพิ่นว่าศักดิ์สิทธิ์ ว่าที่ขอพรให้อยู่ดีมีแรงขอโชคขอลาภ ขอทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองก็มาขอนี่ครับปู่โคตร ผมก็ฮ้องก็สิได้สังเกตเห็นนี่ล่ะครับ หอปู่โคตรครับ มา มาทางนี้เป็นจั่งค่อยแม่นท้าวมหาพรหมด้านที่ด้านข้างที่สอง แล้วก็ แล้วก็องค์ปู่ พิฆเนศ นี่ครับนี่องค์ปู่พิฆเนศ ด้านทางนี้ด้านที่สองครับ งาม ครับ มาอยู่ติดกับหอปู่โคตรนะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่นขอพรนะครับ หอปู่โคตร เขาเจ้ากำลังขอขอพรนะครับ พี่น้องครับ งามบ่พี่น้อง ครับ จั่งใดก็มาขอเด้อพี่น้องอยู่บ้านผักตบ ตำบลผักตบอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับ สถานที่หม้องนี้ครับ คลิปนี้ก็ขอ ลานะครับสวัสดีครับ